ไม่ต้องเล็งตรงตัวปลานะว่าน้ำมันนี่
ให้เล็งตรงไหนอะ
เล็งให้เอ้ยโอ้ยไปละเล็งใต้ตัวปลานะเผื่อไว้อะเผื่อระดับน้ำมัน
มันยิงได้ไกลอยู่ใช่ไหม
อันนี้ไม่ค่อยไกลผมใส่เชือกน้อย เนี่ยถ้ามันขึ้นไปตรงนู้นนะเล็งตรงตัวได้เลยแต่ตรงนี้ต้องเผื่อหน่อยสักประมาณ3-4
หนูวะ
นิ้วลงมานิดนึงอะตรงเนี้ย เล็งใต้ท้องมันอะนะตรงเนี้ย แม่นๆเลย อุ้ยอุ้ยโดน
โดนป่ะ
โดน
ไหนอะ
เฮ้ย
โดนอยู่เหรอ
โดน แล้วหนึ่งสมมติฮะ
อยู่ป่ะเนี่ย
อยู่เฮ้ยน้ายิงโดนเฉยเลย
ใช่เหรอวะ
ใช่ไหนนะ
ยังดิ้นอยู่เหรอ
ไหนนะดิ้นอยู่ เฮ้ยหลุดตัววะ
ไม่เห็นตัวปลาเลยไม่ใช่มันออกไปแล้วเหรอ
นี่เห็นไหมนั่นนั่นนั่นโดน
นี่เหรอ
ใช่
เฮ้ย สุดยอด โดนเฉย
แล้วเด้งใต้ท้องมันโดน
โอ้โห นี่นะครับผม โหยใต้เกิน
น้ำมันน่าจะตื้น
โหยเฉียดนิดเดียวเองอะ
เฮ้ยตรงนี้มันเหนียวอยู่นะเชิงมันเหนียว
เหรอ โอ้สุดยอดเลยว่ะ
เฮ้ยครั้งแรกก็โดน
ปลาตัวแรกนะครับผม นี่ครับปืน ยิงโดนเฉยเลยว่ะเหมือนฟุก
แรก เฮ้ยมันมีตัวต่อไป
เอ๊ะแต่ดูในน้ำมันดูตัวเล็กนะแต่เอาขึ้นมาก็ดูตัวใหญ่อยู่นะ
แต่มันน้ำมันหลอกตานะ
เหรอ เรียบร้อยโอ้โหเหี้ยโคตรแม่นน่ะ ปลาดุกป่วยเหรอ <laughs> ปลาดุกป่วยก็ไม่เว้น
มันจะตายแล้วนะ
นี่นะครับปลาช่อนหนึ่งตัวปลานิลหนึ่งตัว ครับนะเดี๋ยวขึ้นเขาเรียกขึ้นเลยนะ
เป็นอย่าง
ขึ้นยางครับผม แต่แข็งชิบหายเลยว่ะ
ได้เอ้ย
โอ้โหไม่หลุดใช่ไหมเนี่ย
ไม่หลุดไม่หลุดนะไม่หลุดแน่นแน่น
เอาให้มันใส่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
เกี่ยวไต่ตรงนั้นตรงกันนะตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว
ย โคตรแข็งอ่ะ
พูดเดี๋ยวนะไปจ้องหน้ามาตัวนึง ตรงนี้เล็งลึกๆก่อนนะถ้าเล็งตรงเนี้ย
ลึกอะดิ
ใช่เผื่อลึกหน่อย
ต้องรอให้มันขึ้นก่อนเนี่ย
ใช่แล้วแต่นะถ้ายิงตอนไหนก็ได้แต่ถ้ายิงตอนเนี้ยต้องเผื่อลึกหน่อย
มันแบบว่ามันหันไงมันไม่หันข้างหาเราอ่ะมันหันลงเนี่ย
แต่มันให้สันหลังมา
เออหันจากนั้นมาเราจะยิงไง อยู่ไหม
โดนนะโดนม้วนเลย
หมุนยังไง
กดนี้ลงนี่ กดนี้ กดตรงนี้แล้วดึงลง ใช่
แล้วก็อันนี้วางไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถือปากหน่อย แล้วก็ม้วน
ใช่ครับ
ปกติใช่ไหม
ใช่ ม้วนให้มันเรียงสายหน่อยนะ
อืม
แล้ว
โอ้โหเล็กเกิน
น่ารักจัด
โอ้นี่นะครับนะเฉียดนี่ว่าเฉียดหรือทะลุวะ
รู้
ตัวเล็กแค่นี้น่าจะทะลุนะ อ๋อแล้วก็มัดใหม่อะไร
ใช่ มัดไม่ยากนะ
อ๋อ อ๋อ มันจะดึงเลยใช่ไหม
ดึงเลยนะออกอะ
แล้วมัดเนี่ย
เอาเข้าอย่างนี้ทำสองแล้วก็กบ จะได้ห่วง
อ๋อ
แล้วก็เข้าล็อก
เอาเข้าล็อกนี้ใช่ไหม
ใช่ ตรงล็อกใช่
อืม
ดึง ให้ปมให้ไอ้เชือกตรงเนี้ยมันอยู่ด้านล่างเพราะว่าปืนผมเป็นรางอุโมงค์
อ๋อ
เชือกมันอยู่ตรงนี้ นะลองใส่
ลองใส่ก็ โอเค แต่ว่าจะดึงยังไงวะเนี่ยมันอยู่หัวปูนเห็นไหม เนี่ย
เล็งใต้ตัวนิดนึงก็ได้ เพราะน้ำมันก็ โอ้ยยิงซ้อนได้เลยนะ น่าจะไม่ถึง ขึ้นบนนิดนึง
โดน
เอาหลุดไปแล้ว
ฮะ
หลุด
เอาหลุดออกจากอันนี้เฉย
มันเข้าไม่เต็มเงี้ยง
หมายหลุดไปแล้ว นี่ปลาช่อน นี่ปลาดุก ปลานิล2ตัว
ไม่เหยียบ
บอถึง
โอ้โห ถ้ายิงปลาหมูต้องติดหัวอย่างเดียวภาพถึงภาพมันจะสวยมาก
ติดหัวมันก็มีที่ติดแต่มันจะหนัก
หนัก
ขนาดกล้องธรรมดามันยังหนัก
ยิงฝาไปนะ
มองไม่เห็นอันนี้ป่ะ
Safe นะ safe safe น่าโดนมากเลยตัวนั้น โอ้ย สูงไปหน่อย
โดนเยอะเนี่ย
สูงไปนิดนึงนะ เฮ้ยแต่โดนหัวมันอยู่นะ หัว